วันนี้เรามาดูโรโบคอปกันนะครับ เดี๋ยวจะพาดูโดยละเอียดเลยครับ อันนี้เป็นเครื่องใหญ่นะ เป็น หัวมีแคปด้วย ญี่ปุ่นทั้งลำนะเนี่ย ไงฝากกดติดตามช่องเอซังด้วยนะครับ ไปเราไปดูกัน ดูมุมกว้างก่อน นี่เป็นกระทะอลูมิเนียมนะเนี่ย ถ้าไปขัดนี่แจ๋วเลย อลูมิเนียม เนี่ยถ้าซื้อแบบนี้มันจะดีนะครับ เพราะว่าสายไฟเขาไม่ได้ตัดเลยเขาถอดออกมาจาก ที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วเขาก็มาประกอบเลย เนี่ยดูระบบท่อเสียเขาเนี่ย มันจะเป็นอันนี้มันจะครบเลยนะ สายไฟมันไม่ได้ตัดเนี่ย นี่ได้ท่อแคทมาเลย ไฟมันยังไม่โชว์นะครับ ถ้าเกิดถอดมาอย่างเงี้ย เครื่องนี้เป็น 6HK นะครับ 6 สูบ 240 เครื่องใหญ่ ได้ ABS ด้วยเนี่ยนะ ครบหมด เจน ได้ ครับเดี๋ยวดู แต่ข้างหลังมันเป็นถุงลมนะ เนี่ย ไปเปลี่ยนเป็นแหนบ นี่ถังลม ชนปะล่ะ
แค่นี้แหละพอแล้วเอากูดันไว้
เครื่องมันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นี่240นี่ไหมล่ะ ร้อยเท่าไร177เนี่ย
นี่นะครับ 240 นะครับ 177 กิโลวัตต์ 240 แรงม้า 6HK1 นะครับ ชัดเจน ชัดเจน คอมครับเนี่ย กล่องวางอยู่นี่เลย เดี๋ยวดูเทอร์โบมันกัน นี่ไง เทอร์โบมันเป็น ไฟฟ้านะครับ เนี่ยครับ นี่มอเตอร์มันตัวนี้แหละ เนี่ยมันก็จะดึงตัวนี้แหละ นี่แหละ ความแรงมันอยู่ตรงนี้แหละ นี่ไงเจนมันจะวางอยู่บนคาซีเลยเนี่ย เจนเดินมาดูดิยกให้นะ
ดันอยู่ไหม
อยู่ ถ้าถอดประกอบมามันก็จะ แจ๋วอย่างนี้แหละ มันจะเป็นอย่างเงี้ย
เทอร์โบลูกใหญ่นะ เป็นไฟฟ้า
ส่วนมากรถในไทยมันจะเป็นอย่างนี้แหละพวก210ก็เห็นเงี้ยแหละ
วางไง
ดูข้างในบ้าง ข้างในก็ ตามสภาพสวยงาม
มีแคปพร้อม
ผมว่าดีตรงมีแคปนี่แหละ แต่เครื่องมันใหญ่ดิเครื่องมัน6สูบ200 240นี่เป็นระบบยกถุงลมเนี่ย เดี๋ยวให้ดูหน้าปัดก่อน นี่สวยงามครับ หน้าปัดสวยดีวัยรุ่นเนี้ย6เกียร์นะครับ6เกียร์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 
ที่ยังดีอยู่เลย แต่มันเป็นถุงลมนี่นะ
เปลี่ยนแพงก็ไม่รู้ถุงลมเปลี่ยนเป็นแหนบอะ
เปลี่ยนทำไมอะ
ไม่ถ้าใช้งานบ้านเรามันก็ต้องเปลี่ยนเป็นแหนบ
ต้องซื้อเจ้าชุดแหนบไปนะ
เท่าไหร่ไม่รู้
ไม่รู้
คิดว่าเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
10,000 กว่าบาทแต่เขาว่า เขาพูดอยู่
สวยงามเลยนะครับเนี่ย อันนี้มันใส่ล้อใหญ่ได้ปะไม่ได้นี่หว่า ไม่ได้อะมันเป็น6น็อต สวยงามนะครับ เนี่ยคัสซีมันยังแจ๋วเลยเนี่ย โอ้โห แหมติดตรงนี้แหละครับติดตรงถุงลมนี่แหละ แต่กระทะไม่ได้เป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะ เนี่ยอลูมิเนียมหมดอลูมิเนียมทั้ง6ล้อเลย ต้องไปขัดหน่อยหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นกันชนเขาเนี่ย เพราะข้างหน้ามันไม่มี ดูข้างหน้าอีกทีนึง ราคาน่าจะอยู่ประมาณสัก600,000นะ6-7 แสนประมาณนี้แหละครับ เพราะราคามันจะไม่หนีกันหรอกมันจะอยู่ใกล้ๆกันแค่นี้แหละ โอ้ถังน้ำมันใหญ่นะ กี่ลิตรนะ200 ลิตรเนี่ย200แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้อ๋อน่าจะเป็นความกว้างความสูงความยาวอะไรประมาณนี้แหละเนี่ยกว้างสูงยาว ใช่ไหมใช่ เดาเอา ได้ลังด้วยนะได้คันนี้ไปก็ได้ลังด้วย ไม่มีอะไร แต่เครื่องเนี่ยดูสภาพเครื่องมันยัง ไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลยนะนี่สภาพไม่ได้ล้างเลยนะ ถ้าดูจากเนี่ย
200 ลิตรเนี่ยเขาเขียนบอกอยู่
ใช่ดูแล้ว สภาพไม่ได้ล้างเลยเทอร์โบไฟฟ้าคุมด้วย เกียร์ก็ไม่ได้ล้างอะไร ถ้าซื้อแบบนี้มันจะ ดีตรงที่ไฟเครื่องมันไม่โชว์นะครับ เพราะว่ามันจะเต็มระบบสายไฟของมันเลย เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องเอซังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ